เจ็ดผลไม้นะครับน้ำตาลน้อยนะครับเบาหวานก็ทานได้นะครับเผลอๆช่วยลดน้ำหนักทานเยอะเป็นนิดหนึ่งก็อ้วนยากนะครับมีอะไรกันบ้างนะครับผลไม้ที่น้ำตาลน้อยและทานได้และไม่อ้วนอันแรกให้ยกให้แอปเปิลเลยแอปเปิลเนี่ยเป็นตัวเลือกแรกๆของผู้ที่อยากคุมน้ำหนักนะครับนอกจากน้ำตาลมันจะน้อยยังมีกากใยสูงช่วยระบบขับถ่ายตัวมันเองมีวิตามินซีป้องกันโรคหวัดอีกต่างหากเห็นไหมอันที่สองเลยคือชมพู่ครับชมพู่เนี่ยนะครับมีเส้นใยอาหารนะครับทั้งแบบละลายน้ำและไม่ละลายน้ำช่วยเรื่องขับถ่ายละ ลดคอเลสเตอรอลลดความเสี่ยงไขมันอุดตันในเส้นเลือดมะเร็งลำไส้ใหญ่และป้องกันโรคหัวใจได้อีก อันที่สามเลยคือฝรั่งครับฝรั่งเนี่ยชื่อว่ามีวิตามินซีสูงมากนะครับป้องกันโรคหวัดเลือดกระปิดและก็เปิดช่วยลดไขมันในเลือดด้วยนะครับและตัวมันเองก็มีสารต้านอนุมูลอิสระด้วยอันที่สี่เลยคือแก้วมังกรครับแก้วมังกรเนี่ยช่วยบำรุงผิวพรรณให้เนียนเรียบกระจ่างใสลดโอกาสการเกิดสิวนะลดดับกระหายเพิ่มภูมิคุ้มกันร่างกายลดระดับน้ำตาลในเลือดใยอาหารสูงขับถ่ายคล่อง อันที่ห้าเลยมะละกอครับมะละกอมีสารต้านอนุมูลอิสระสูงนะครับทำให้ร่างกายแข็งแรงสุขภาพนะครับผิวพรรณดีลบเลือนริ้วรอยนะครับบำรุงประสาทและสมองเป็นยาระบายอ่อนๆด้วยอันที่หกนะครับก็คือสับปะรด สับปะรดนะครับช่วยแก้อาการท้องผูกแล้วก็ลดเสมหะนะครับในลำคอโรคประสาทนิ่วไตอักเสบความดันสูงหลอดลมอักเสบอาการอักเสบผิวหนังด้วยหลายอย่างเลยนะแกนสับปะรดช่วยขับปัสสาวะได้ดีด้วยอันท้ายสุดคือตระกูลเบอร์รี่เบอร์รี่เนี่ยเป็น ผลไม้ของฝรั่งอย่างหนึ่งครับพวกนี้มี อนุมูลอิสระสูงถ้าเมืองไทยก็จะเป็นพวกลูกว้ามะขามป้อมนะครับมะยมโทงเทงฝรั่งนะครับตะขบเป็นต้นพวกนี้มีใยสูงนะกากใยสูงเมื่อมีวิตามิน เอ วิตามิน บี วิตามิน ซี บำรุงสายตานะครับฟันแก้อาการเหน็บชาลดไขมันด้วยนะครับเพราะนั้นถ้าเพื่อนๆนะครับที่มีเป็นเบาหวานก็ดีหรืออยากลดน้ำหนักก็ดีนะครับควรเลือกอาหารผลไม้เจ็ดอย่างนะครับไว้ติดบ้านไว้น่าจะช่วยพวกเราได้นะครับในเรื่องของการลดน้ำหนักก็ดีดูแลสุขภาพก็ดีลองมาปรับทำตามดูกันนะครับเพื่อนๆ